สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาใหม่นะครับมีสินค้ามาแนะนำและอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ อ่ะวันนี้เรามีรถไถรถเกี่ยวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานขุดมันผานยกร่องนะครับ อ่าทำรุ่นมันนะครับ แถกรุ่นมันนะครับหรือว่าจะเป็น ripper นะครับโรตารี่ผานพวนนะครับผานบุกเบิกล้อเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับลากรถเกี่ยวตัวตัดหญ้านะครับเครื่องอัดฟาง ที่นี่นะครับที่เดียวนะครับก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะครับสาขาเดิมนะครับกับสาขาใหม่นะครับอยู่ห่างกันเพียงเจ็ดกิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถได้อุปกรณ์นะครับร้านเราตั้งอยู่คนละฝั่งของมุมเมืองนะครับอำเภอวังสามหมอของเรานี่เองนะครับใครที่สนใจรถทุกคันสินค้าทุกชิ้นนะครับนัดขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับวันนี้มีรถให้เลือกหลากหลายครับรุ่นเล็กๆนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบสี่แรงสามสิบห้าแรงหรือสามสิบสองแรงมีนะครับวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นก็ตั้งแต่ หนึ่งแสน แปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็ติดตามคลิปไว้ได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขออัปเดตในตัวของราคาของตัวรถก่อนนะครับ พาชมเริ่มต้นจากคันแรกครับเป็นรถตักนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ผมปรับลดราคาลงมานะครับเหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถตักนะครับรุ่นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าสงวนราคาสุดท้ายนะครับไม่รวมไม่รวมขนส่งนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับราคานี้ไม่ได้ส่งฟรีนะครับก็คิดค่าขนส่งนะครับตามระยะทางนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยแต่ว่ายางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับอ่า คันนี้ก็ตักปูน ของผมเนี่ยทาเทบริเวณแถวนี้นะครับอยู่นะครับก็หมดวาระการใช้งานแล้วครับก็ต้องการที่จะปล่อยออกนะครับใครที่สนใจก็จับจองเข้ามาได้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะฝั่งนี้กันบ้างนะครับเอารถตักก่อนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับเป็นรถตักใหม่มือหนึ่งครับ คันนี้ก็ขายโละนะครับขายขาดทุนเหมือนกันนะครับก็ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนสี่หมื่นบาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับต่อรองได้อีกนะครับคันนี้ต่อรองได้อีกเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับรับประกันสองปีจากค่ายเอ็มเวอร์นะครับผมซื้อรถตัวเปล่ามาแล้วผมก็มาติดชุดบุ้งกี่นะครับ อ่ะมาเครื่องอัดฟางครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางของค่ายกมลครับ ขายที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับรถไม่มีเครื่องยนต์นะครับเครื่องไม่มีเครื่องยนต์แต่ว่าสามารถทำเงินได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอัดฟางจากค่ายกมลนะครับหรือตั้งศูนย์อยู่เอ่อตั้งขายอยู่ที่ศูนย์ จำหน่ายนะครับรถไถยันมานะครับพวกนี้ก็จะอยู่กับพวกยันมาแต่ส่วนใหญ่นะครับอัดดีนะครับมี นะครับมีที่กระบอกใส่น้ำมันนะครับเพื่อเลี้ยงตัวชุดมัดด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับจับจองกันมาได้นะครับ รถตักเอาไว้ใช้งานก่อนนะครับตรงนั้นก็จะมีล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กก็จะมีคู่ละ เก้าพันห้าร้อย กับคู่ละหมื่น หมื่นห้าร้อยบาทครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมรถครับ วันนี้อยู่ที่สาขาใหม่นะครับ พาเพื่อนๆอัปเดตนะครับ ทุกท่านอัปเดตรถนะครับ คันนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ครับ ตัว special รถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ รถไถขนาดกลางนะครับ ไว้ใช้กับครัวเรือนนะครับ ไว้ใช้กับนาของเรานะครับ ใช้กับสวนของเรานะครับ ใครที่ต้องการนะครับ รถสวยๆ กำลังแรงม้าดีๆ รถเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ดูหัวน็อตก็รู้ครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าหางพวนนะครับ ราคาผมปรับลดลงมาเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยๆ เกลี้ยงๆครับ สภาพเดิมๆนะครับ อ่า ใครสนใจคันนี้ผมบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ใช้งานได้กันยาวๆเลยครับ ใช้อีกหลายปีเลยนะครับ อีกหนึ่งคันครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด รถสวยสีเดิมมาเลยนะครับ คันนี้นะ เมื่อวานเข้ามา อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ลูกค้าจะเอาสามชิ้นก็ได้นะครับ ถ้าสามชิ้นก็จะอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ จะอยู่ที่ สองแสน บาท แต่ถ้าเอาด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ได้อุปกรณ์นะครับ สองชิ้นจะอยู่ที่ แสนแปดหมื่น บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้นะ รถสวยๆเกลี้ยงๆครับ เนี่ยครับ ดูท้ายครับ อันนี้เพิ่งเข้า หนึ่ง อ่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ คลัตช์ไม่เคยตัดครับ เนี่ยสภาพแบบนี้ หายากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ถือว่าทนมากๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้รถผลิตในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆที่นำเข้ามาตีตลาดในไทยนะครับ แต่ว่าอะไรไม่ต้องห่วงครับ ซื้อตามศูนย์คูโบต้านะครับ มีอะไรทุกตัวครับ เพราะว่าอะไร ก็เกือบเกือบทุกชิ้นนะครับ แค่ระบบเกียร์จะไม่ได้ใช้ด้วยกันกับ สามสิบหก แรงนะครับ สามสิบหก สามสิบสี่ อะไรจะใช้ด้วยกันนะครับ เกือบทุกชิ้นเลยนะครับ มาถัดมาครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับนะ ตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้น สภาพยางก็ประมาณ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยสีเดิมครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ตัวนี้ก็มีเก็บแค่สีคันล่าง สีชุดบนเป็นสีเดิมขัดฝากระโปรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สองพันเก้าร้อยหนึ่ง ชั่วโมงการทำงานนะครับ พวกนี้จะเป็นรถตระกูลสามสูบครับ เหมาะสำหรับงานในครัวเรือนของเราครับ ปั่นนาตีนาตัดหญ้านะครับ พวกนี้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นรุ่นขนาดกลางๆนะครับ อ่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ หาอะไรง่ายครับ คูโบต้านะครับ อ่ะ เหมือนกับคันนี้ครับ เป็นรถของร้านที่ขายไป ได้สามปีนะครับ แล้วก็ลูกค้าเอามา turn เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ผมถือว่าผมขายถูกมากนะครับ เพราะว่า turn ได้ถูกก็เลยขายได้ถูกนะครับ ตัวนี้ก็ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้านะ มาพร้อมกับหางหกครับ เป็นหางหกตาช้างด้วยนะครับ ท้ายสวยนะครับ ท้ายยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ อ่า คันนี้ลูกค้า เอาไปตัดหญ้าครับ ตอนซื้อไปมีด้านหน้ามีหางมีตัวตัดหญ้าครับ ลูกค้าเอาตัวตัดหญ้าไว้นะครับ แล้วก็มา turn เอาห้าสิบไป นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ รถเก็บสีมาแล้วนะครับ ก็สีถือว่ายังสวยอยู่นะครับ สภาพสีก็ยังแจ๋วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับ รีบจับจองเลยราคาคุ้มนะครับ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ รุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รถเช็คเก็บงานทำสีใหม่นะครับ บิ้วใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับหางหกเหมือนกันครับ อ่า ใครชอบกำลังแรงม้าเยอะๆครับ อ่า รับจ้างได้ใส่เครื่องปลูกอ้อยได้นะครับ รุ่นนี้นะครับทำไรมันสำปะหลังสบายๆครับ เป็นเครื่องยนต์แบบไดเรก สี่สูบนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าราคาคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้นะ อ่ะ ถัดมาครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เพิ่งเข้ามาครับ เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ตัวนี้ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ จัดออปชั่นร้อยนะครับ เช็คร้อยนะครับ เก็บงานใหม่นะครับ การเช็คร้อยนะครับ รถเช็คกับไม่เช็คต่างกันยังไงนะครับ รถเช็ค สมมุติว่ารถมันสิบปีนะครับ อ่ะ รถแบบนั้นนะครับ รถมันสิบปี ส่วนที่สึกหรอมันเสื่อมสภาพไป เราไม่ได้เปลี่ยนเหมือนพวกกระจังหน้า พวกไฟ พวกซีลนะครับ มันไม่รั่วก็ไม่ได้เปลี่ยน อันนี้ก็คือเช็คร้อย เราเปลี่ยนออกให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ เราเติมน้ำมันใช้งานแค่อย่างเดียวครับ คิดง่ายๆนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ว่าเราจบนะครับ อ่ะ ราคานะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่ เอ่อ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ว่าจะเปิด สามสองเก้า นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้งดต่อรองนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ อ่า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ ตัว special สวยๆ เช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ อ่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เช็คร้อยเหมือนกันครับ เก็บงานสวยๆนะครับ ชุดใบมีดนะครับ ใบมีดใหม่นะครับ ใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น ใบผานใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไปรีวิวแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปดูคลิปอัปเดตกันได้นะครับ ใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับ เก็บงานใหม่สวยๆนะครับ เป็นเช็คร้อยนะครับ เก็บสีเปลี่ยนยางถ่ายของเหลวนะครับ เก็บพวกบูชสลักนะครับ เก็บคานใบมีดนะครับ เก็บคานหน้า เก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อยนะครับ เช็คใหม่ บิ้วใหม่ เช็คร้อย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้นะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มีสองคันตัว ดี ที นะครับ คันนั้นเก็บเป็นโฉม เอส พี ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ แต่ไม่ใช่หางนี้นะครับ หางนี้ติดจองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหางอื่นให้นะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ ราคานี้คุ้มๆเลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆ รถปี หกสิบ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ใครสนใจ สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆแห้งๆนะครับ ห้องคัดตัดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานก็ไม่ได้เสียบกุญแจนะ ตัวนี้น่าจะ อยู่ราวๆ สามพัน ชั่วโมงนะครับ รถถือว่า แห้งดีครับ ใครได้ไปใช้นี่ผมว่าใช้กันยาวๆครับ แบบนี้นะครับ แห้งๆ ราคาก็ถือว่าคุ้มๆนะ เพราะว่าเราไปซื้อมือหนึ่งก็ ที่ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ราคาก็ร่วงลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็ ยังใช้กันได้กันอีกยาวๆนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ จะมีสองคันนะครับ อีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาเป็นปี ห้าหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นปี ห้าหก รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคาผมขายตามสภาพก่อนนะครับ ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวที่ติดตามนะครับ รีบเลยนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเวทกลมนะ คันนี้นะครับ ที่รีวิวไปเวทกลม พวกลูกหมากยังแน่นอยู่นะครับ ถือว่า สีสันยังสวยครับ มีตำหนิก็แค่เบาะครับ พวก คอพวงมาลัยก็ยังเดิมๆ รถใช้งาน สามพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ หกใบยี่สิบ หกใบยี่สิบหก นิ้วนะครับ ท้ายสวย ไม่แตกไม่เชื่อมฝาไฮไม่มีแตกนะครับ รุ่นนี้มีกระบอกช่วยยกท้ายนะครับ รถปี ห้าหก หรือปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเก็บงานทำสีใหม่นะครับ หรือเปลี่ยนยางด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้าบิ้วใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าบิ้วใหม่มันเปลี่ยนยางเก็บจุดรั่วซึมอะไรต่างๆให้นะครับ อ่ะ คูโบต้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ระบบออโต้บอทนะครับ ตัวนี้ผมสั่งแท็กใหม่มาแล้วนะครับ ก็ราคารวมเปลี่ยนแท็กเลยแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท รวมเปลี่ยนแท็กใหม่ด้วยนะครับ แท็กก็จะได้ใหม่ เท่ากับได้ใหม่ทั้งสองข้างครับ รถถือว่าสวยนะครับ เนื้อตัวเลี่ยมสภาพเดิมๆ ปากคอเดิมหมดเลยนะครับ คันนี้นะ รถเกี่ยว คูโบต้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า รถปี หกหนึ่ง ครับ ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้รถเกี่ยวยันม่าครับ แปดสอง จี วี รถอุ้มนะครับ ใช้งาน สองพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ แท็กใหม่ทั้งสองข้างนะครับ คันนี้ก็ราคาคุ้มๆนะครับ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ลงข้างล่างครับ ยังมีรถแถวหน้านะครับ จอดโชว์อยู่สวยๆนะครับ มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็รถเกือบ ยี่สิบ คันนะครับ มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมกัน อ่ะ พาไปชม ห้าสิบ ครับ ตัวนี้เก็บเป็นโฉม เอส พี นะครับ เก็บโฉมใหม่ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ พอดีถ่ายตอนเช้า ยางครับ ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้น เช็คร้อยครับ เช็คร้อย เช็คร้อยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบ เก็บเป็นโฉม เอส พี ครับ นี่ครับ เหมือนที่บอกครับ ไปซื้อมือหนึ่ง แปดแสนเก้า ซื้อกับผมนะครับ ลดลงไปครึ่งหนึ่งครับ เก็บโฉมให้สวยๆครับ เติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับ เสากลม เช็คร้อยเหมือนกันครับ อาจจะย้อนแสง เดี๋ยวถ่ายทางนี้ หน้าใบมีดใหม่นะครับ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาท เล่มชุดโอนพร้อมครับ สวยๆนะครับ เช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ รถปี ห้าสี่ คันนั้นปี ห้าแปด เอ้ย คันนั้นปี หกสิบ นะครับ ห้าสิบ นะครับ คันนี้ สามหกศูนย์แปด เช็คร้อยครับ เสากลม อ่า เอาไปราคา สองแสนเก้าหมื่น พอครับ จาก สามแสน นะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป๊บสายไฮดรอลิก เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เก็บงานพร้อมใช้ครับ อ่า ได้อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลังครับ สนใจคันไหนขอดูคลิปได้นะครับ ชอบคันไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ ถ้าผมรีวิวไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แผนกล้องไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ขอดูคันนี้หน่อยแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับไลน์ส่วนตัวผมนะครับเป็น ไอ ดี นะครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ นะครับ Max เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ มา ยันมานะครับ รถไถคันสุดท้าย <coughs> คันนี้น่าใช้นะครับ เป็นยันมา อี เอฟ สามห้า สอง ที ครับ ใบมีดใหม่ก็คุ้มแล้วนะครับ แค่ชุดใบดันนี่ก็ สี่หมื่น แล้วครับ อ่า ราคาตัวรถพร้อมหางนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพยางหลัง เก้าสิบ ต้องว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมนี่ครับ ดอกยางยังเหลืออยู่เลย รถสวยเก็บสีใหม่นะครับ รถสวยเก็บสีใหม่ อ่ะ ราคาก็คุ้มๆนะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มา เดี๋ยวผมพาดูอัปเดตรายการอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ล้อกันจมนะครับ มีใส่ สี่สิบ ใส่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบ นะครับ จะอยู่คู่ละ เก้าพันห้าร้อย จาก สี่สิบห้า แรงถึง ห้าสิบเอ็ด แรงจะอยู่ที่คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับล้อเหล็ก หางตัดหญ้าครับ เอาราคาไม่รวมส่วนลดนะครับ ราคาจัดส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลทั้งหมดนะครับ ถ้ามารับเองนะครับ ก็จะมีส่วนลดให้เป็นบางตัวนะครับ ใครที่สนใจก็จับจองเข้ามาได้นะครับ หางตัดหญ้านาซ่านะครับ ตัวนี้ที่เห็นเห็นนี่หนึ่งเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวตัดหญ้าสยามเป็นหนึ่งเมตรเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นสี่พัน นะครับ มารับเองก็มีส่วนลดให้นะครับ กระบะนั่งปลูกมันอเนกประสงค์ครับ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ มารับเองมีส่วนลดอีกต่างหากนะครับ เทรลเลอร์นะครับ ขึ้นรถเกี่ยวตั้งแต่ หกสิบ ถึง เก้าสิบสาม ได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคครับ แปดสิบเซนราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เมตรหกจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เมตรแปดจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองเมตรนะครับ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท สองเมตรยี่สิบนะครับ จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่วะ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ โรตารี่สยามนะครับ เมตรหกจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โรตารี่นาซานะครับ เมตรหกจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท เมตรแปดจะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ หางพวนนะครับ เริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นของสยามนะครับ ไปจนถึงราคา สี่หมื่น นะครับ หางบุกเบิกเริ่มต้นที่ราคาพวงละ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ทำรุ่นครับ สามหมื่นห้าพัน ครับ ริปเปอร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ อันนี้แท็กรุ่นมันครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ หางยกล่องเราเริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ หมื่นหกพัน บาทเลยนะครับ เหลืออยู่สามตัว หมื่นหกพัน ไปจนถึง หมื่นเก้าพัน ครับ ตัวใหญ่ๆ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวขุดมันเริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สนใจสินค้าและอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นไหน ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่นะครับ ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านเก่ากับร้านใหม่ห่างกันเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับ ขอบคุณครับผม